สบายดีพี่น้อง สบายดี FC ทุกท่าน เข้ามารับชมช่องสาวสุยบ่าวใจเด้อพี่น้อง สบายดีเบิดสุผู้สุคน โอ้ย เมื่อยพี่น้องเอ้ย ย่างขึ้นมาแต่บ้านเฮือนพู้น ว่าสิเพิ่นไปสู่เพิ่นไปเอารถฮุนไดของมันยายเขียวอยู่บ้านห้วยม่วงพี่น้องเอ้ย เฮาไปซ่อมมื้อเช้านี่ มาสิแล้วแล้วแหละ เพราะว่านัดไปตอนแลง ย่างลงขึ้นมาแต่เฮือนพู้น บอกให้ลงไปเอา ลงไปเอาก็บ่ยอมลงไปเอา มันโพด เมื่อย ผสมปูนแล้วเพิ่นให้ย่างขึ้นมา
สบายดีพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง
เป็นไดแม่ใหญ่
นอนเขียว
ช่วง นอนข่วง
กลิ้งไปกลิ้งมา
กลิ้งเองนะ เบิ่งพี่น้อง เมื่อวานนี่บ่ลุกมากิน มื้อนี้บ่ลุกมากินบ่ พี่น้อง
กินแต่บ่ายโมงวานนี่ ตอนบ่ายวาน
ก็มีแต่ ก็มีแต่นอนกับนอนบัดนี้
บ่เอานำแม่
ข้าววันนี้ นอนกลิ้งไปกลิ้งมา
บ่ได้ตุ้มโฮมให้เพิ่นที่มันฮ้อนเนาะบัดนี้
ตุ้มแล้วก็ยัน
ต้องพังทางนี้พี่น้องเอ้ย จั่งมาพังทางนี้ มาเบิ่งทางนี้ต่อ โอ้ย แบบ อัน นอนพี่น้องเอ้ย กลิ้งไปกลิ้งมาอยู่ พลิกอีกแล้ว พลิกอีกแล้วพี่น้อง อ๋อ โต นะพี่น้อง ก็ข่วงไปข่วงมาพี่น้องเอ้ย กับมื้อนั้น มื้อวานนี่บัดนั่งลุกมานั่งลุกหยังเนาะ มื้อนี้บัดข่วงเป็นข่วง บ่ม่วนในกระโตแล้วมื้อนี้
โอเค มื้อแลงขึ้นมาแล้ว โอเคนะ จะไปวนโผดแล้วมื้อแลง เฮามาบ่เดิกเนาะมื้อแลงเนาะ
โพด โพดอีกบ่นี่นะ
มาสิงด้วยกัน
มื้อแลงก็โพดอีกบ่
เออ มันออก 12 จาน จักมันบ่นเขาก็ยังบ่มา
ออก 12 อาจารย์พี่น้อง
มาอยู่ด้วยกัน
แม่กูอยู่ไส
ฮะ
แม่กูอยู่ไส
อ้าว แม่มึงอยู่เฮือนแล้ว
ฮะ
อ้าว แม่มึงบ่ได้ แม่มึงมานอนแต่
บ่ได้ติดสัญญาณ GPS ไว้
ไม่ใช่โซดู
ข่วงไปข่วงมาอยู่พี่น้อง
ย่างไปย่างมาจุกเขา
เกี่ยวไปงูมาเหมือนเก่าพี่น้อง
เมื่อตอนไหนวะ
ติดมันมาติดเลยกระสอบมา
ไปไป มันสิไปก็มันสิขังไป เดี๋ยวมา
พี่น้อง
ถ้าเราบ่ได้บอก
เฒ่าฮิปก็ขึ้นมาพี่น้องเอ้ย ขึ้นมาคือกัน
มันอยู่เฮือนแม่ใหญ่นี่เบิ่งดู
ใส่เสื้อเหลืองอะ พายปากนะ
เรื่องอยู่ในไทยคือตาดี
เรื่องคอ
บ้านของอันที่อ้างมา ได้เห็นโลก
สิตายอยู่ใช่ก็เป็นอันเห็น
เออค่ะ พาไปก่อนนะบักมีด บักจอน
เออเจ้าว่าหมูบักมี
เอาเลยสมองเขาจนมึนตึบเลยเนี่ย
โอ้โหตัวเธอ
พี่
เหลี่ยมตัวนี้นะลี
โรงพยาบาลไหม
เอาคนใหญ่เราไปส่ง
เรามือแล้ว
เมื่อใด เมื่อแนวใด
ต่างรถลงซิโร่ต่างรถซิโร่ไป
อืม อย่างสะอาดเนาะ
ผู้มาเยี่ยมพี่น้องเอ้ยเบิดสำนีแหละ สามสี่คนตาเปียก
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง บ่เขาก็เห็นว่าเราดีเนาะขี่รถกายแล้วของได้นี่นะ
เห็นคือเขาเลยเรา
ห้องเมื่อวานนี่เนาะสภาพเราโอเคแล้วได้
สภาพเราโอเคเขาแห้ง
เออ
คิดว่าโอ๊ยบ่เป็นอย่างนั้นแหละ จังหวะ
มื้อนี้เรามีกลิ่นแล้วเขาไปนั่งใกล้ๆวะ
ขึ้นมาส่วนในแม่ซ้อนอัน เมื่อวานนี้แล้ววะ
อืม
ที่กินต้มเป็ดอะไรเนาะ
อืม
อ๋อหันหลังกูส่วนในแม่ซ้อนไป
เป็นเพื่อนอีหยัง
มาสิเมื่อ
จะแม่นห้องจะแม่นทรมาน
อากาศมันคน แบบนี้นะมันคือ หนาว
ใช่แล้วว่าระบบเมื่อย
เราเจ็บเลยบายนี่ใจกับไรเนาะเออกัน
ในท้อง
ช่วงเลย
อืม
มันยังไงเลยเนาะ
ดูกัน
ไปสี่มื้อ
บัดปู่นะพัดเมื่อยอันนั้นนะ เอาซ้ายออกนะคล้ายๆกันกับอีพอ ก็ไปโจมเรากูผู้เดียวนะโจมเราเดียวได้
เรา
ปกตินะโตเราน้อยๆสำนั่นนะกูเห็นบ้าแหว่งแล้วละสำนั่นนะ อันนี้คือโอ้ ของคนโซ่เนาะคนโซ่นะ
เมื่อย เฮ้ย เฮ้ยเบิ่งล่างเราสิไปแล้วสิไปเลยเนาะ เมื่อยงาบงาบเลย
บ่ทันเห็นเราเมื่อยก็คือ
ถ้าสิไปเล่าทำไม
หากเราว่าเมื่อยเด้เรา
เมื่อยเนาะ ตัว เรากำลังสิมา
มาส้มเพิ่นก็เหงื่อจังหวะ โซม
นอนทางพี่น้องเลย
อันนี้พ่อใหญ่ส้มนะแล้ว
อื
แล้วจนอันย่อบ่ขึ้นพ่อใหญ่
ม เนาะแบบตัวเราจมแห้ง
ส้มมาได้ดอก
พ่อใหญ่จะจนละขึ้น
เอาแม่ละโตใหญ่
สองคนได้
ปู่ยังโตเราน้อยๆนึง
นัก นักน้ำท้องแล้วก็พอแห้งนะ
นะ
สองคน
หากเราย่างได้นะเราย่างก็เหี่ยวได้
อันนั้นเล่าสลาแล้วโลกสลา
อย่าเห็ดเด้อไข่ได้อค่ะ ไข่แล้วบ่ไปนำไปทางนั้น
เดินบันนี้ผัด ก็เลยเหี่ยวบ่ออกผัดขามาผัดค่ายใส่คนถ่าย
อืม
ถ่ายในห้องน้ำสุดโตคนนั้นน่ะ โอ้ยเหม็นขี่ได้ป่าวะเหม็นขี่เลย
ຕອນນີ້ເຮົາລົງມາແຕ່ເຮືອນແມ່ໃຫຍ່ລະພີ່ນ້ອງເອີຍ ຊິໄປເອົາລົດໃຫ້ຍາຍຂຽວ ຍາຍຂຽວໃຫ້ບ່າວໃຈເອົາລົດໄປແປງໃຫ້. ນັ່ງຂີ່ລົດພີ່ນ້ອງ ໄປກັບຜູ້ບ່າວມື້ນີ້ພີ່ນ້ອງ. ເຮົາກະຊິຜ່ານເຂົ້າບ້ານເຂົາສະນີເຂົານ້ອງນັດພຸ້ນລະພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເຫັດເຜິ້ງເຫັດລະໂງກໃນນີ້ເຮົາບໍ່ໄດ້ອອກບໍ່ເນາະ ຂາວຈັນຜ່ານຢູ່ບໍ່ຈັກ.
ນີ້ຢ້ານຕອນຊ່ວຍໆຈັກໜ້ອຍມາໄປເອົາ ໄປຊື້ໄປປາກຊ່ອງນຳເພິ່ນເດ້.
ໄປປາກຊ່ອງໃຜອີກ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ຢາກຫາເຫັດລະໂງກແຖວນີ້ປານນີ້.
ວັນເກີດ
ປ່າເຫັດລະໂງກແຖວນີ້ ອອກແລ້ວນີ້.
ຊິໄປໃສເດນີ້? ແກ່ມື້ລະສອງລົດ ສາມລົດ ອໍ ເລີ່ມແກ່ລົງກໍເລີ່ມ
ບ່າວໃຈຊິເລີ່ມແກ່ຝຸ່ນແລ້ວພີ່ນ້ອງ ເພິ່ນຊິເລີ່ມທຳງານແລ້ວ. ໂອ້ຍ ຢ່າພາລົດເຕັ້ນຫຼາຍ.
ແອວກໍເຈັບ ຜົມມາຫາຍໍປູນມື້ນີ້ ດູກະດຸກກະຈຸຍຍໍຊະ.
ບ່າວໃຈບົ່ນພີ່ນ້ອງ.
ໃຊ່ ເຈັບແອວ
ບົ່ນ
ບົ່ນແລ້ວເຈັບແອວ.
ປ່າຂຸດອຶ່ງເຮົາພີ່ນ້ອງເອີຍນີ້ ດຽວຍາມຂຸດອຶ່ງຊິພາພີ່ນ້ອງມາຕະລຸຍແຖວນີ້. ໂອ້ ຢາກໝາກມ່ວງເດ້ ຢາກໝາກມ່ວງເດ້.
ອີບ້າ.
ເບິ່ງແດ່ພີ່ນ້ອງ ບ່ອນອັນເຂົາເຈົ້າເອົາຝຸ່ນລົງນານະ ກະສອບຂາວຈັກຈານ
ຂີ້ແກບ
ຂີ້ແກບກັບຝຸ່ນນັ້ນແລ້ວ.
ແກບ ຝຸ່ນຄົນລະຝຸ່ນ ຝຸ່ນຂີ້ງົວຂີ້ຄວາຍເຮົາໂລດ.
ເຂົາເຈົ້າເອົາກອງມ້ຽນ ບັດຍາມຊິໄຖຫຸດນາ ເພິ່ນເຂົາເຈົ້າຈັ່ງໂຮຍ ໄຖຫຸດແລ້ວກໍໂຮຍເສຍແລ້ວ ແລ້ວກໍໄຖກົບ ນັກຮຽນມາແຕ່ໂຮງຮຽນ. ໂອ້ຍເດີ.
ໄປສົ່ງ ເອົາໄປກິນນ້ຳ.
เบิ่งทาง พี่น้องเอ้ย ไปเรื่อยๆ พี่น้อง เฮ็ดหยัง เก็บหยังน่ะ เออ มัน เออ ถามพ่อสนี พ่อน้องรัก พี่น้องเอ้ย คลิปนี้ก็สิลาพี่น้องเพียงส่ำนี้เด้อพี่น้อง ขอบคุณทุกท่านที่ติดตาม เลาะมาเรื่อยๆ เบิ่งหนทาง พี่น้องสิ ว้าว ควายดอนพี่น้อง
เป็นราคาเท่าไหร่
ควายดอนพี่น้อง
แต่ดอนล้วนๆ
เฮ็ดหยัง